สวัสดีรอเร็ว เธอต้องการอะไรเหรอ นี่มันหลังเที่ยงคืนแล้วนะ ฉันต้องลุกขึ้นมาเปิดไฟเพื่อที่จะคุยกับเธออย่างนั้นน่ะเหรอ โอ้พระเจ้าไม่นะ ฉันเบื่อ ฉันรำคาญมาก นี่มันเวลาดูซีรีส์ของฉัน หยุดนะ ฉันบอกให้หยุดไงอีเวนหยุด เธอมองหาอะไรเหรอ มองหาเพื่อนเล่นอย่างนั้นเหรอ เชิญป้ายหน้าเลยวันนี้ฉันลาก่อน ฉันอยากลาออกจากการเป็นเจ้านายของเธอ หยุดนะ ฉันบอกให้หยุดไง ไม่ต้องมามองหน้าฉัน เดินลงไป เดินลงไปเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องเรียกฉัน และอย่าขึ้นมาบนเตียงโดยเด็ดขาด อย่าบอกว่าฉันไม่เตือนนะ ฉันห้ามเธอขึ้นเตียงเธอเข้าใจไหม อย่าขึ้นเตียง โอ้ my god ลงไปเลยนะ รอเร็ว ฉันห้ามเธอไม่ฟังเลยนะ สรุปว่าเธอต้องการอะไร เธอต้องการอะไรกันแน่นะ รอเร็ว หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาล่ะ ฉันยอมก็ได้ เธออยากได้อะไรเหรอรอเร็ว ฉันยอมให้เธอได้ทุกอย่าง แลกกับการที่ฉันจะได้นอนดูซีรีส์ไง ได้ไหม เธอทำเพื่อฉันได้บ้างหรือเปล่า ฉันขอละ Good night ไปนอน